เคยสงสัยเหมือนกันไหมครับ เวลาเราเห็นภาพขนส่งสาธารณะในกรุงเทพที่มีรถเมล์วิ่งทั่วเมือง มีรถไฟฟ้าเชื่อมกันไปหมด แต่ในทางกลับกันในต่างจังหวัดล่ะ ภาษีเราก็จ่ายเหมือนกันแท้ๆ แต่ทำไมในต่างจังหวัดการเดินทางมันถึงดูเป็นเรื่องยากซะจน ไม่สิ เรียกว่าเหมือนเราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องซื้อรถสักคันเลยดีกว่า ซึ่งถ้าใครไม่มีเงินก็ต้องยอมจ่ายค่ารถรับจ้างที่ราคาสูงแทบเท่ากับค่าครองชีพรายวันเพื่อเดินทาง ทั้งๆที่เรื่องความสะดวกและทางเลือกในการเดินทาง มันควรจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเรา จริงๆประเทศเราเนี่ยมีงบที่เอาไว้สำหรับจัดการเรื่องโครงสร้างถนนหรือการเดินทางที่สะดวกสบายของประชาชนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างอำนาจที่รวมศูนย์ครับ ทุกวันเนี่ยท้องถิ่นอย่างอบจหรือเทศบาลบ้านเรา ต่อให้เขาอยากทำรถเมล์แค่ไหนก็ทำได้ยาก เพราะอำนาจการตัดสินใจเส้นทางยังอยู่ที่ส่วนกลาง แถมงบประมาณที่เอามาบริหารจัดการก็ไม่ได้ถูกจัดสรรมาเพื่อการขนส่งโดยเฉพาะอีก ไหนจะแนวทางการวางระบบที่ไม่ชัดเจนสำหรับระบบขนส่งสาธารณะ ถ้าเราสนับสนุนให้หน่วยงานในจังหวัดมีบทบาทและเห็นความสำคัญของระบบขนส่งสาธารณะ การเดินทางที่ตอบโจทย์คนพื้นที่จริงๆก็จะเกิดขึ้นได้ ลองจินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งบ้านเรามีรถเมล์ดีๆวิ่งครอบคลุมเหมือนในกรุงเทพ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนกัน เด็กๆไปโรงเรียนไปทำกิจกรรมได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องห่วงพ่อแม่ไปรับไปส่ง วัยรุ่น First Jobber หรือผู้สูงวัยที่จะเดินทางไปทำงานทำธุระก็สามารถเดินทางไปอย่างสะดวกสบาย ที่สำคัญคือเงินในกระเป๋า แทนที่จะต้องแบกรับภาระค่างวดรถ ค่าน้ำมัน หรือค่าซ่อมบำรุง เราอาจจะเสียค่าเดินทางแค่ไม่กี่สิบบาทต่อวัน และแม้เงินที่เหลือเยอะจากการที่จ่ายค่าเดินทางน้อยลง ก็จะกลับเข้ามาในกระเป๋าผู้บริโภค ทำให้มีเงินเก็บ มีเงินพาครอบครัวไปกินข้าว และนี่แหละครับ สิ่งที่รัฐบาลจะสร้างให้พวกเราได้ ผมอยากชวนมาดูตัวอย่างที่จังหวัดภูเก็ตและกาญจนบุรี ที่เราเริ่มเห็นความหวังจากการมีรถเมล์ อี วี ทดลองการวิ่งแล้ว ซึ่งภูเก็ตมีให้บริการ สาม เส้นทางให้เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว ท่าเรือ โรงเรียน ชุมชน ย่านการค้า และย่านเมืองเก่าให้มากขึ้น ในค่าโดยสารแค่ สิบห้า บาทตลอดสาย และที่สำคัญคือ นักเรียน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และพระภิกษุ ขึ้นฟรี ส่วนในกาญจนบุรีเพิ่งเปิดตัว อี วี Bus สายแรก ท่าม่วงถึงลาดหญ้า ในอัตรา ยี่สิบ บาทตลอดสายไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับ อย่างไรก็ตามทั้งสองจังหวัดยังมีปัญหาที่คล้ายกันในด้านเส้นทางการวิ่งรถเมล์ที่วิ่งได้ไม่ทั่วจังหวัด และเรื่องของงบประมาณ การขาดทุน แต่ปัญหาเหล่านี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการหารือเพื่อแก้ไขให้ทั้งผู้ที่เดินรถและประชาชนได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกัน และการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ สภาผู้บริโภคได้มีข้อเสนอเรื่องการนำภาษีล้อเลื่อนประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาสนับสนุนงบประมาณของแต่ละอบจ.เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องงบประมาณท้องถิ่นในการจัดทำระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งจะทำให้คนต่างจังหวัดมีขนส่งสาธารณะในราคาที่เป็นธรรม โดยสภาผู้บริโภคมีจุดยืนเรื่องค่าโดยสารต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงขั้นต่ำ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอเรื่องการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นดูแลรถเมล์ รวมถึงการจัดการระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆเองได้ เพราะหน่วยงานในท้องถิ่นเนี่ยแหละครับที่เห็นปัญหาและเข้าใจความต้องการของคนในพื้นที่ได้ดีที่สุด และจุดหมายปลายทางของเรื่องนี้ล่ะครับ คือการทำให้ทุกจังหวัดในประเทศไทย มีระบบขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และราคาเป็นธรรม เพราะการเดินทางที่ดีไม่ควรอยู่แค่ในกรุงเทพ แต่ต้องเป็นของคนไทยทุกคนในทุกจังหวัดครับ แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆ จากสภาผู้บริโภคครับ